สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาว Lee club Thailand เย้วันนี้แอดมินได้มีโอกาสมาทำคลิป เห็นหายกันไปนานใช่ไหมคะ อันนี้แอดมินเคเอง ฉะนั้นที่เราเล่นกิจกรรมกันไปในเรื่องของการแจกถุงผ้า โอเค ไม่ได้เอาตัวอย่างมาให้ดู แต่กำลังจะบอกว่าเราสามารถที่จะใส่กางเกงยีนแล้วไปออกกำลังกายทำกิจกรรมอื่นๆได้ โดยที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ โดยภาวะภายใต้อากาศแบบเนี้ยเราสามารถที่จะแบบ apply adapt ไง adapt adapt แบบว่าใส่ใส่กางเกงนะคะ ไปทำกิจกรรมอื่นๆอย่างที่บอก ฉะนั้นขอบคุณแฟนๆทุกคนที่เข้ามาร่วมเล่นกับเรารวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คอมเมนต์ ฉะนั้นหมายเลขเนี่ยอยู่ในนี้หมดแล้วนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า number โอเค แอดมินจะจับแล้วนะคะ โอเค หมายเลขแรก ห้าสิบแปด นะคะ หมายเลขที่สอง หมายเลข หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ หมายเลขที่สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ หมายเลขที่สี่ หมายเลข สามสิบเก้า เย้ ดีใจกับเพื่อนๆด้วย ฉะนั้นใครที่ตอบโยคะนะคะ แอดมินแอบไปเห็นมาแล้วล่ะ ท่านแรกที่ตอบรู้สึกจะเป็นคุณอัด อัตพลหรืออะไรสักอย่าง something เอาเป็นว่าถ้าอ่านชื่อผิดขออภัย เราก็จะมีของ extra day ให้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะโปรโมทในเรื่องของรณรงค์ให้มาใส่กางเกงยีนทำโยคะกัน โอเค วันนี้แอดมินเคต้องลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ